สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ปลาทับทิมนึ่งมะนาว ขั้นตอนแรกให้เราล้างทำความสะอาดปลานะคะ ควักไส้ขอดเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วบั้งทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วเราก็นำปลามานึ่งเป็นเวลา 25 นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอปลานึ่งอยู่นี้นะคะ เราก็มาทำน้ำยำกันค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะ และน้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็คนน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็ใส่กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ และพริกขี้หนูสับอีก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้พอเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็พักน้ำยำไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรารอปลาสุกแล้วเราก็นำไปราดบนตัวปลากันค่ะ หลังจากที่เรานึ่งปลาครบ 25 นาที ปลาก็สุกดีแล้วนะคะ ให้เรานำปลาไปเทน้ำออกแล้วก็นำไปจัดใส่จานแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ ราดลงบนตัวปลาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยมะนาวฝานบางๆ ตามด้วยกระเทียมซอย และผักขึ้นฉ่ายนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาว สูตรพร้อมวิธีทำโดยละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ